เสร็จแล้วเราก็มาเลือก project ค่ะบน reference ที่เราสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเลือกตำแหน่งที่เราจะวัด สมมติว่าเราจะวัดที่นี่กับตำแหน่งนี้ นะคะ มันก็จะเสมือนกับว่าเราทำการ project ตำแหน่งค่ะไปอยู่ที่ plane reference
ค่ะ
นะคะ แล้วก็วัดมาถึงระยะตำแหน่งที่เราต้องการ
อือหือ
ค่ะ ก็จะได้เป็นระยะของ projection
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ แน่นอนเช่นเคยนะคะ อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และวันนี้นะคะเรียวก็ต้องขอต้อนรับพี่ยุ้ยด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นานๆทีได้มาเจอ support สาวสักทีหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะพี่ยุ้ยวันนี้เราจะมีหัวข้ออะไรที่จะมาฝากแฟนๆรายการของเรากันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือวัด
อือหือ
นะคะซึ่งปกติแล้ว user เนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องมือวัดที่มีในโปรแกรม
ค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันยังมี option ให้เลือกได้
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของการวัดที่สามารถที่จะกำหนดในส่วนของ
ค่ะ
Coordinate System เองได้นะคะ
อืม
แล้วก็ใช้เป็นแบบ Project Plane ได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เผื่อว่าอาจจะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดู
ได้เลยแต่ก่อนนิดนึงขอแบบว่าไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยดีกว่านะคะไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ย ได้ยินว่าล้ำมานานแล้วเหรอวะ เอาแน่นอน จัดเลยปะล่ะ ก็เอาดิ ลุย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่พี่ยุ้ยได้บอกไปค่ะ วันนี้มีหัวข้อดีๆ เทคนิคดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอน ดังนั้นไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวให้พี่ยุ้ยลุยเลยดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานในส่วนของการวัดระนาบที่มันไม่มีอยู่ตรงกับตัวแกน reference ของโปรแกรมนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นในกรณีตัวอย่างนะคะ เราอยากจะวัดตำแหน่งนี้นะคะ กับตำแหน่งอาจจะเป็นผิวตรงนี้นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยแกนเนี่ยจะเห็นว่าชิ้นงานเรามันเอียงใช่ไหมคะ
อือหือ
ก็เราก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องทำการวัด องศาก่อนนะคะว่ามันเอียงไปเท่าไหร่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยในการใช้เครื่องมือวัดนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็เดี๋ยวให้เข้าไปดูในส่วนของตัว Measure ก่อนนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องมือวัดเนี่ยเขาจะมี การใช้ Project on Plane นะคะก็สามารถที่จะสร้าง
ค่ะ
Plane Reference ค่ะที่ทำมุม แล้วก็เสมือนกับว่าเราจะ project ภาพฉายตำแหน่งที่เราจะวัดเนี่ยไปอยู่บนระนาบนั้น
อือหือ
ค่ะ กับอีกอันนึงก็คือจะใช้เป็นแกน Coordinate System ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในโปรแกรมเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างแกน reference ก่อน
อืม
นะคะ ในตัวของเครื่องมือ Measure เนี่ยมันถึงจะแสดงขึ้นมานะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราไปทำการสร้าง Coordinate System กันก่อน
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ใช้ในส่วนของคำสั่งในการสร้าง reference นะคะแล้วก็เลือกเป็น Coordinate System
ค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะในกรณีตัวอย่างเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าระนาบเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวชิ้นงาน
อืม
นะคะก็จะเห็นว่าระนาบแกน y เนี่ย มันตั้งตรงขึ้นไปนะคะแต่ชิ้นงานเราเนี่ยมันเอียง
ค่ะ อะฮะ
นะคะเราก็จะทำการสร้าง ตำแหน่งเป็นจุด Coordinate System ที่ reference กับระนาบของชิ้นงาน
ค่ะ
นะคะอย่างสมมุติว่าตัวอย่างเนี่ยเราอาจจะ reference เป็นตำแหน่งตรงนี้
อือฮึ
นะคะแล้วเราก็ อยากจะปรับให้มันเอียงตามระนาบชิ้นงานนะคะเราก็มากำหนดในส่วนของอาจจะเป็นระยะในทิศทางของแกน
ค่ะ
Z นะคะก็จะดูจากรูปตัวอย่างข้างล่างเลยนะคะก็แกน Z เราก็อาจจะ reference เป็นขอบตรงนี้แทนนะคะก็จะเห็นว่าแกนเนี่ยมันก็จะเอียงตามระนาบของชิ้นงานแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็กดโอเคไปนะคะเราก็จะได้เป็น reference แกนใหม่ นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่คำสั่ง
ค่ะ
measure อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อือฮึ
ค่ะแล้วเราก็เข้าไปที่ในส่วนของตัวคำสั่งวัดก็คือ measure
ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะมันจะมีในส่วนของการใส่แกน reference เพิ่มขึ้นมานะคะอันนี้เราก็ลบออกไปก่อนนะคะแล้วก็คลิกที่ว่างๆก็ได้นะคะให้มันคืนค่าเดิมไปก่อน
ค่ะ
ค่ะจากนั้นค่ะเราก็มาทำการเลือก reference ค่ะเราก็จะเลือกนะคะเป็น coordinate system
ค่ะ
ค่ะจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำการวัดขนาดค่ะแล้วก็คลิกเลือกตำแหน่งที่เราจะทำการวัด
อืม
นะคะมันก็จะมีระยะที่วัดอ้างอิงกับแกน reference เรานะคะอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เราใช้เป็นแกนปกติ
ค่ะ อือฮึ
นะคะก็จะเห็นว่าระยะตรงนี้มันก็จะ วัดอ้างอิงกับแกนตัว reference เดิม
อา
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะใช้ในการเข้ามาช่วยวัดระยะ
อือฮึ
นะคะโอเคแล้วก็อีกอันนึงค่ะก็จะเป็นการสร้าง
ค่ะ
plane
อะฮะ
นะคะก็ทำเหมือนการสร้าง reference ทั่วไปเลยค่ะก็คือเข้ามาที่ plane
ค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการสร้าง plane reference สมมุติว่าเราจะสร้าง plane ที่ตำแหน่งเอียงเท่ากันกับตัวชิ้นงานนะคะสมมุติว่าเราทำการเลือก
อือฮึ
reference สมมุติว่าตัวอย่างแล้วก็อาจจะทำการเลือกจุด2จุดนะคะเป็นตำแหน่ง reference นะคะ ขอขยับมุมนิดนึง ค่ะแล้วก็ทำการเลือก reference อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะใช้ในการปรับองศานะคะก็ค่ะอาจจะใช้เป็น
ค่ะ
plane front นะคะแล้วก็มาปรับองศาตรงนี้นะคะ ลองปรับเป็น ลองคำนวณดูก็ได้ค่ะลองหมุนดูนะคะ อาจจะ360ลบ30ลองเป็นสัก270จะเป็นสัก 10สมมุตินะคะ
อืม
โอเค พอได้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็มาใช้คำสั่ง measure เหมือนเดิมนะคะก็มาที่
ค่ะ
evaluate ค่ะ แล้วก็ measure นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเลือกตรงนี้ค่ะเป็น Project on Plane นะคะ เลือกเป็น select plane face และslash plane นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก
ค่ะ
project ค่ะบน reference ที่เราสร้างขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำการเลือกตำแหน่งที่เราจะวัด สมมติว่าเราจะวัดที่นี่กับตำแหน่งนี้ นะคะ มันก็จะเสมือนกับว่าเราทำการ project ตำแหน่งค่ะ ไปอยู่ที่ plane reference
ค่ะ
นะคะ แล้วก็วัดมาถึงระยะตำแหน่งที่เราต้องการ
อือหือ
ค่ะ ก็จะได้เป็นระยะของ projection
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
นะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถหาระยะที่เราต้องการได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นทริคดีๆนะคะที่วันนี้พี่ยุ้ยได้มาฝากกันค่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดแฟนๆรายการของเรานะคะมีหัวข้อใดหรือว่าเรื่องราวการใช้งานนะคะในส่วนไหนที่อยากทราบแล้วก็อยากให้ทางทีม support ของเรานะคะมาช่วยแนะนำกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะมาบอกกับพวกเราได้เลยนะคะเราก็จะหยิบยกข้อมูลเหล่านี้นะคะมาทำเป็นคอนเทนต์ดีๆค่ะมาเสริมให้กับทุกๆท่านค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าหมดเวลานะคะของรายการของเราแล้วค่ะก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe และอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง applicad ของเรานะคะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ